สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับน้องมุนวยคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะคะวันนี้จะพาไปเล่นเกมยิงปลานะคะค่ายjiliนั่นเองเกมนี้ก็ชื่อว่า Ocean King Jackpot นะคะทุกคนค่ะเกมนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะคะฮิตไม่แพ้กันกับ Fortune King เลยนะคะทุกคนค่ะจะบอกว่าเกมนี้คือฮิตสุดๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็พกทุนมาที่400 บาทนะคะทุกคนค่ะโอ้โหมาถึงก็ได้จระเข้เลยนะคะทุกคน รอบนี้เราจะเล็งแต่จระเข้กันเลยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจะอัปเดตลงให้ทุกวันเลยนะพี่ๆค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากลองเล่นลองตามก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะคะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะพี่ๆ @at48 เท่านั้นนะคะเรามีโบนัสไทม์สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะใครที่อยากได้ใครที่เป็นมือใหม่ที่แบบว่าไม่รู้เวลาของเกมยิงปลาว่าจะแตกตอนไหนนี่เลยค่ะเรามีให้นะคะโบนัสไทม์สำหรับเกมยิงปลานะจ๊ะทุกคนจ๋าฝากครั้งแรกแค่100 บาทนะคะครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเทิร์นนะจ๊ะ1 บาทก็สามารถฝากได้นะคะพี่ๆค่ะเอามาจ้ะทุกคนเรามาเข้าเกมกันดีกว่านะคะทุกคนค่ะ เรามาเข้าเกมกันดีกว่า ยังไงจ๊ะจระเข้ตัวนี้จะเป็นของเราหรือเปล่า ของเราหรือเปล่า อาจจะยังนะ <laughs> อาจจะยังนะทุกคน มาเราก็ยิงปลาเล็กปลาน้อยรอไปก่อนละกันนะคะมาจ้านี่จระเข้โผล่มาแล้วค่ะ จระเข้โผล่มาแล้วเราก็ยิงไปเลยค่ะไม่รอสวยงามรอบนี้ได้มาเท่าไหร่101 150นะคะทุกคนค่ะ ได้อยู่นิดหน่อย ได้อยู่นิดหน่อยเราก็เล็งแต่จระเข้ไปเลยค่ะทุกคนแย่งกับเพื่อนนะคะแย่งกับเพื่อนไปเลยค่ะเล็งแต่จระเข้อย่างเดียวเลยนะคะรอบนี้บอกเลย จระเข้แตกง่ายจริงนะทุกคนบอกเลย ใครที่อยากลองเล่นลองตามก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะคะพี่ๆค่ะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะจ๊ะมาอุ๊ยของใครของเราจ้าโอ้โหแต่ว่าได้ทุกรอบแต่ไม่อัพสักรอบเลยโอ้โหรอบนี้เราก็เพิ่ม bet ไปนะคะทุกคนค่ะเป็น bet 2โอ้โหได้มา800 บาทเลยค่ะทุกคนค่ะสวยงามมากเลยค่ะรอบนี้เมื่อกี้มันได้มันได้กำไรแล้วแหละนิดหน่อยนะคะก็เลยเพิ่ม bet ไปก็เล็งแต่จระเข้ไปเลยค่ะทุกคน ไม่รอรีไม่รีรอนะคะรอบนี้เก็บไป600 บาทนะคะเงินกำไรของเราก็ขึ้นมา 1,900 แล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าไวจริง ไวมาก เราสิโอ้โหไม่อัพสักรอบเลยมันเป็นยังไงล่ะคะเนี่ยมันไม่อัพสักรอบเลยมันเป็นยังไงล่ะคะเนี่ย โอ้โหถ้าอัพมาสักรอบนี่จะชื่นใจมากเลยนะคะทุกคน ถ้าแบบว่า power up มาสักรอบนี่จะชื่นใจจริงๆเลยนะ บวกไปอีก ได้มา300ค่ะเก็บไปก่อนแล้วกันเก็บไปก่อนแล้วกัน มาจ้ะจระเข้มาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะยังไงจ๊ะยังไงขอเถอะขอเพื่อนอย่าแย่งฉันเลยฉันได้ทุกรอบฉันก็ต้องได้ทุกรอบค่ะเธออย่ามาแย่งฉันนะ อัพไหมโอ้โฮยังไม่อัพนะทุกคน ยังไม่อัพให้เราอีกนะทุกคนค่ะ พอได้ปุ๊บเปลี่ยนฉากเลยรอบนี้ก็เก็บไป300บาทนะทุกคนค่ะมาจ้า ด่าน secret ของเราหรือเปล่า หรืออาจจะยังนะ <laughs> ยังไม่ใช่นะทุกคนยังไม่ใช่ด่าน secret ของเรานะคะด่าน secret ของเราจะเป็นหัวกะโหลกดีดกีตาร์นั่นเองนะทุกคนค่ะบอกเลยว่าด่านนั้นน่ะฉ่ำจริง ใครที่สนใจอยากลองเล่นลองตามก็สามารถลองไปตามได้เลยนะคะทุกคนใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆคะ @at48 เท่านั้นนะจ๊ะฝากครั้งแรก100บาทครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเทิร์นนะจ๊ะ1บาทก็สามารถฝากได้ด่านนี้ก็จะบอกว่า ไอ้ตัว secret อะก็คือเรือสำเภานี่แหละทุกคนมันจะอัพแล้วก็วิ่งไปเลยนะคะ ใครอยากตามรีบตามได้เลยนะคะทุกคน มาเราได้กำไรมาตั้ง2,000กว่าบาทแล้ว เราก็จัดหนำๆไปที ยังไง ยิงไปก่อนแล้วกันยิงปลาเล็กปลาน้อยไปนะคะทุกคนค่ะ ยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ยิงไปก่อน ยิงอะไรได้ก็ยิงไปก่อนนะคะทุกคนค่ะรอตัว Big Boss มันมานะคะ รอตัว Big Boss มันมานี่ อุ๊ยเรือสำเภานี่นะเป็นตาอยากได้แท้เนาะแต่ก็ยากอยู่นะทุกคนเพราะว่ากว่ามันจะตุยก็นานนะทุกคนเข้าใจเปล่า เพราะเพื่อนเราไม่ยิงเลยเมื่อกี้เห็นอยู่แต่ถ้าเรายิงอาจจะแตกก็ได้เปล่า <laughs> คุยคนเดียว มา ใครอยากลองเล่นลองตามก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะคะพี่ๆค่ะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่เด้อน้องว่าน้องจะพอแล้วนะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะขอพอแค่นี้แล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า